มาแล
แม่ง้
ว
ผมไม่มีแต่หา
มาแล้ว
ได้เลยรอแป๊บรอแป๊บ
อ่าของเรามา
มาแล้ว
เลยเหี้ยกูเอาหัวฟักทองมา
ทำตัวหัวโตเข้าไว้มามาแล้วนี่นี่เลยนี่
แป๊บแป๊บ
แต่แต่เนี้ยหัวไม่เรืองแสงไอเนี้ยอันนี้มันต้านแสงอันนี้มันต้านไอแต่ไอเนี้ย
นี่คือหัวละ
เฮีย
แม่งแม่งสะท้อนอะ
แต่อันนี้ไม่น่าด้านไอ้ที่หัวโตๆน่ะหัวหัวโตๆน้ำเงินน้ำเงินน่ะ
แรงเกินด้วย
ไอ้เหี้ยกูแสยังกูแส
หน้าด้าน
มองไงก็หลอดไฟ
ยังยังไข่อะ
แม่งมองไงก็หลอดไฟงะแม่งหลอดไฟซีนอนนะ
มามาเข้าเข้าเอ้ยเข้าเข้าตามนี้เลยเข้าตามนี้เลย
เออ
แกหน้าจอ
Let's go
คำเตือนเกมนี้จะเอ้ยไม่ใช่
คำเตือนเกมนี้มีแสงไฟที่ทำให้คุณรู้สึกหวั่นไหวและใจเกเรได้
เออเออไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
โอ้ยเฮียน่าสนใจ
อ่าอ่า
มันรีเมคเลยเหรอ
มึงต้องพูดว่าเออเกมเคี้ยนี่ทำให้แบบตาได้
ลิลิไม่ได้พูดปิงแรง
มีห้าร้อย
Let's go
นี่มันเกมผีปิงแรงเนี่ยเหรอ
เฮ้ยรอด้วยรอด้วย
มิมิกมิมิก
ทำไม Roblox เวลากูเล่นเกมผีมึงไม่อนุญาตให้อัดคลิปว่ามึงกลัวกูขี้แตกใส่ไมค์จนระบบมึงพังอย่างเงี้ยอีดอก
เอ้ยต้องชวนพี่ไอซ์ไปนั่นแหละโดดผี
ชัด
น็อกน็อก
ชัดเจนแล้ว
ทางหนึ่งทางด้านหลังแหละ
ไอเชี่ยแม่ง Roblox ไอเชี่ย
เนี่ยทางไหนวะ
ว้าว
Roblox แม่งทำโปรแกรมอัดกูพังโอ้โห
ไอ้เหี้ย
เรียบร้อย
โปรแกรมอะไรอะพี่เล็ก
เย็ดเข้แม่งรีเมคใหม่แม่งโคตรแม่งโคตรสุดยอดเลยว่ะ
ดีฟอร์เด็กเรียแม่งดับ
โอ้ยพี่แม่งโคตรใหญ่เลยแม่งรีเมคโคตรใหญ่อ่ะ
ที่มันไม่ใช่บง ที่
รีเมคเหรอเนี่ยนี่รีเมคก็เหรอเนี่ย
มันตัดระบบ
ไอ้เหี้ยกูจะมองหาผีเจอไหมเนี่ยกูเจอสมาคมหัวโตเลยสัส
ไม่ ไม่นะไอเพชรกูหาย
ใช่พี่มันใหญ่ขึ้นห้องห้องมันใหญ่ขึ้น
โอ้
เย็ดไอ้เหี้ยปิดประตูหาแม่ง
เย็ด เย็ดเย็ดตรงนี้ทำไมมีรอยเลือดวะแต่ก่อนตรงนี้ไม่มีรอยเลือดนี่
กูไปเร็วจังวะ
สะว่า สะว่ายีเนี่ยมีแต่ยีเนี่ยเรามีแต่
สะไวยี
เหี้ย
ชายชายชายชาตรีเนี่ย
นี่มันสนาม
ไอ้ตรง
ยี
บาสบาสเกตยีใช่
บาด
ตรงนี้
เจ็บ
บาสเกตยีตอนเนี้ย
ตรงนี้เหรอ
โอ้ย Roblox ทำพิษสภาพแม่งไม่ให้อัดเกมผีโอ้โหโคตรเซ็ง
วัดกันที
ไอ้เหี้ย
เลย
อ๋อตรงนู้นนี่ว่ะ
โอ้ ไหนข้างบนนี้มีอะไรตรงนี้มีอะไรห้องตรงนี้มีอะไรเหมือนเดิม
ไอ้เหี้ยเอ้ยมันส่งของตอนตอนตอนที่กูจะเล่นวะเหี้ย
เฮ้ยไอ้ไอ้การวิ่งนี่มันแบบมันมันมันเยอะขึ้นปะ
แบบว่า
เออแล้วเออเนี่ยแหละอัดไอเชี่ยแม่งตัดระบบอัดคลิปกูเว้ย
อืม
เรียบร้อยเอดิกกูอัดคลิปไม่ได้
เออ
มึงตัดใช่ไหม
เฮ้ย
อืม
กูไฟกับมึงอ่ะกูจะไฟกับมึงเนี่ยไอระบบอัด
มันเยอะขึ้นแต่มันวิ่งช้าลง
เออได้แล้วกูจะอุ้ยเชี่ย
เป็นไงภูมิภูมิ
คอมพี่
ได้ไหน
โดดลงน้ำไหม
คอมพี่เหรอ
ไอ้เชี่ยไอ้เหี้ยเดินเข้าไปหน้าไอ้ไหนแบบ
ไปภูมิว่ายน้ำกัน ว่ายน้ำดีกว่า
ไอ้เชี่ยจุ๊บกลับไป
อีจุกของเกเร
มารับกูด้วยกูแม่งโดนไปส่งของไอ้เหี้ย
มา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 
มามามา
มัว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 
น้
ไอ้เคียนี่แม่งเกเรกันอีกแล้ว
จวบจวบจวบ
อ่า
มามามาพี่พี่ด้วยพี่ด้วย
ำโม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 
แล้วทำไมกูเดินมันแบบว่ามันมันเดินแบบมันหนืดหนืดวะก็เรียกว่าอะไรมันเดินแบบไม่ทันทีอ่ะ
ยบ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  ไอ้เหี้ย
อยู่ดีๆมันก็ตัดอ่ะ
พื้นที่ไม่พอเปล่า
เฮ้ยดีวีไม่คาย
บอลูบอลูเอ้ยเอ้ยประตูนี่วะ
มันน่ากลัวขนาดนั้นเลยเหรอรีเมคอ่ะผีมันจะน่ากลัวขนาดนั้นเลยเหรอฮะ
ใช่ใช่
ประตูนี้ป่ะประตูนี้ป่ะ
ใช่พี่มันพี่จากโมเดล Roblox กับพี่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 ไอ้
เดอะอี
มามาเดี๋ยวพี่นำเอง
ผมบอกให้ว่าแบบ
อ่า
มามามาเหมือน
เหี้ย
ไม่มี
เดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิมเดี๋ยวพี่นำ
ไอ้ไอพี่ไอ้นำไอ้
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวพี่นำ
ไหนมึงอะนำมึงนำทำไมถอยออกมาไอ้สัส
นำเหมือนเดิม เดี๋ยวพี่นำเองโอ้ซากุระ
เหี้ย
จะให้ดอมินิกโดนัท
เอ่อ
โน
โดนัท
<laughs> โดมินิก
โนมินิกโนนัท
โดเลโตโดเลโตดอเลโต
อืม
ดอใหญ่ขึ้นเอ้ยหยอ
มันต้องมีอะไร
เหมือนเดิมครับเหมือนเดิม
มันต้องมีอะไรยี แน่ๆเลย
เดี๋ยวพี่นำเองเดี๋ยวพี่นำเองก็แค่ผี
มีอะไรยีๆเลย
เย็ดเคห้องน้ำเหี้ยอะไรเนี่ย
กลัวอะไรวะ ห้องอันนี้ห้องน้ำชาย
ว่าไม่ใช่ห้องนี้นะ
กูว่าไม่ใช่ห้องนี้
เยี่ยห้องน้ำชาย
เฮ้ยไม่ไม่ไม่เนี่ยแม่งแบบอะไรแม่งผีอัดตูด
โอ้โห
อืม
เย็ดเค
มามามาเดี๋ยวพี่นำเองเดี๋ยวพี่นำเองเหมือนเดิมเหมือนเดิม
หรูหรามีชาติตระกูล
โอ้ไอ้เหี้ยเสียงไอ้ตูดเหมือนเลยเอ้ยประตู
เชี่ยอะไรวะ
เฮ้ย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 ให้พี่ไออาร์ให้
ขวาปะ
เดี๋ยวพี่นำเองเดี๋ยวพี่นำเองเอาต้องการกุญแจ
ให้ให้พี่ไออาร์
มาห้องนี้
เอ้ยห้องนี้ห้องนี้
อ๋อไม่ไม่ไม่พี่ไม่ต้องการละ
มามาห้องนี้มันยียังไงแล้วทำไมมันดูสมบูรณ์สมบัติเออ
เฮ้ย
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 มึงเป็นไผ
เอ้ยอะโมเดลใหม่
มึงสีไผ มึงสีไผ
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ย
น้องสาว
เฮ้ย
เราเอ้ยเราไม่ รอรอให้มันแบบ ซ่อนในที่กันอย่าอย่าอย่าเพิ่ง
What the fuck
มีแค่นี้อ่ะ
ไม่เท่าไหร่นะ
ไอ้นี่เหรอ
เดี๋ยวนะเสียงเพลงมาจากไหนเนี่ยกูกำลังอยู่ข้าง
อะไรวะ
เท่าไหร่เบเบ้
นอกเลย
น่ากลัวแค่นี้เหรอ
เบเบ้มามา
มันกันได้แค่นี้เหรอ
ไอ้เหี้ยตัวละครมึงตัวละครมึงดูเป็นผู้เป็น
ไขกุญแจพี่รออะไรอ่ะ
โคตรมืดเลย
คนมากเลย
ไปเลย
ขายเลย
ไขเลยเออแล้วเราก็
let's go
นี่นี่
ไปห้อง
อืม
มาเลย
ยีนี่นี่ไงห้องยี
ไวโอลิน
ไปเลยไปหายีกัน
เดี๋ยวทำไมไปข้างล่างเนี่ยอ้าวไอ้เชี่ยอ้าวอ้าวอ้าว
<laughs> หายีนะ
โอ้มาแล้วขอบคุณพระเจ้า
วาร์ปเลยเหรอ
โอ้โห
อ้าวมันวาร์ปเลยเหรอ
ตรงนี้เลยเหรอ
โอ้
เฮียยีไปไปไป let's go ไปยีกัน
เฮ้ยนอน นอน นอน
เฮ้ยใช่พี่ผมบอกเอ้ยเอ้ยใช่พี่ผมบอกให้มันเปลี่ยนแผนที่ใหม่บางส่วนด้วยนะพี่
อ้อเหรอ
อ่า อ้าวใช่เหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ว่าครั้งนี้มันไม่ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวปรับเสียงเกม
เฮ้ย
ว่าครั้งนี้
ไม่ยัง
ใส่มันฆ่ามันฆ่า
มันจะไปหา
เฮีย
มัน อ้า
เนี่ยมัน
เพื่อหมู่บ้านบางระจัน
หมูบอลลองอะไรจัน
หมู่บ้านมาจานเราต้องทำได้
โอ้ เดี๋ยวโง่แล้วมันวิ่งตามเราแทนไอ้เหี้ย
ทำไมภาพนี้กูนึกถึง Midnight Racing เลยวะ
โหน่ากลัวเกิน
ไอ้เหี้ยกูยังไม่ได้ถามเลยว่ากี่บาทครับ
เฮียกูก็นั่งรอตั้งนานไป
ไป
โอ้
เดินไป
ไอ้เหี้ยเส้นทางแห่ง
ญี่ปุ่น
เฮ้ยเออใช่พี่แต่เป็นแต่เป็น
จัมป์สแกร์
jump scare โมเดลน้ำใหม่นะพี่
ไอ้เหี้ยน่าสนใจว่ะไปไปเดี๋ยวกู
ใช่เหรอวะ มันจะขนาดนั้นเลยเหรอไป
ขนาดนั้นเลย
มันไม่น่ากลัวหรอก
ขนาดนั้นเลยเหรอ ไป
ขนาดนั้นเลย
เพื่อหมู่บ้าน
ไปวิ่ง
เพื่อหมู่บ้าน
เย็น
มา
วางเลย เออเพื่อเพื่อหมู่บ้าน
ก่อนเฮ้ยเฮ้ย
บางระจ
โคด้วย
เฮ้ยเฮ้ย
าน
ความไอ้พวกเหี้ยไอ้พวกเหี้ยอย่านะมึงอย่าอย่า
คนละห้าเหี้ย ไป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 
ไปอย่าบอก ไอ้เหี้ย
<laughs> นี่น่ากลัวแล้วเหรอนี่น่ากลัวแล้วเหรอ
โด
ไม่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 พี่อันนี้
แดกข้าวหนึ่งคำก่อน
นี่น่ากลัวแล้วเหรอ
พี่อันนี้มันชิวๆเลยพี่
ก่อนเข้าบุก
ตีน
อะไรใครเมนแตกวะเนี่ย
ทำไมไม่มีแผนที่
อืม
ใช่ไงพี่นี่ไง
เหี้ย ไม่มีแผนที่บอก
หลังหลังมี
เอ้ยแผนที่อะ แผนที่อะ
ไม่มีไม่มี
ไม่มีเหรอ
ไม่มี
เย่แล้ว
เราต้องหาห้องเราต้องหากุญแจไปไขประตูลับแล้วประตูลับที่
เออ
กูโคตรเกลียดไอ้อย่างนี้เลยว่ะ
มึงว่ามัน
ไปออกซ้าย
ทำไมมัน
ออกขวา
นะ
เอาไปซ้ายเอาไปไปเอาไปขวากันเอาไปเอาไปขวาดีกว่าคุณฟิวไป
กูจำไม่ได้
มาครูไอซ์ไปเลยนำทาง
ครูไอซ์ครูไอซ์
จาก
เรียกครูเลยเหรอเนี่ย
กูเริ่มหลอนแล้วนะไอ้ฉากเนี้ย
ทางตันทางตันทางตัน
ตรงเนี้ย
ตรงนี้ตันตรงนี้ตัน
พาเลสสนใจเล่นแบ็ครูมไหม
เอ้ยเอาไม่เสียงมาดูใกล้ๆเราอะ
เพชรกู
เชี่ย
ไม่
ทาง
ตัน
เพชรอยู่ไหมเพชร
ตันไอสัตว์
ดูลองนะลิกไม่รับประกัน
เอ
หืม
ทางข้างหน้าให้นะ
ได้ได้ได้
เฮ้ยเฮ้ยตรงนี้มาได้ตรงนี้มาได้
ไปได้ไปได้
ลิกมาถึงละลิกลิกเจอละลิกเจอกุญแจละเจอกุญแจละลิกเจอละลิกเจอละกุญแจ
เอาตัวนี้นี่นี่นี่ เดี๋ยวละเจอละเจอละ เอาไปเลยไปเลยไปเลย
ไอ้เหี้ย
เอ้ ยเอ้
เฮ้ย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 
ยโดน
เออ
อ่า
ไอ้เหี้ย กูไปแล้วเว้ย
เราเรา
ร้อยไปริกครับ
เดี๋ยวก่อน
หน้าใส่กำแพง
เฮ้ยกูเจออีกตัวกูเจออีกตัว
เออ
ไม่ ไม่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 
เอ้ย
กูได้ยินอีกตัว
ไม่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  ไม่ไม่
ไอ้
ภูมิ
ไม่ไม่
เหี้ย
เฮว
ไม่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 พี่พี่พี่ตัวเดิมนั่นแหละพี่แต่ผมล่อมันไปจุดเกิดด้วยพี่
ภูมิเฮว
ไอ้
ผมว่า
ไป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 
เหี้ย ไอ้เหี้ยผีไม่ทีโพสเลยกู
หักซ้ายไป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 
ไอ้เหี้ยกู
เอาทางตัน
ไอ้นี่แม่งไม่เห็นเปลี่ยนไหนเลย
ไม่ได้กลัวมันนะเว้ยแต่โดน
นะ
jump scare เหี้ย
ตูไหนวะ
ตันทางตันเล็กเล็ก
มึงอ้าแขน
อ้าวเดี๋ยว
มึงอ้าแขนอัดหน้ากูอะ
โอ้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 ผีไล่ผีไล่
เดี๋ยวนะ
อันนี้เล็กอันนี้เล็ก
ผีไล่เฮ้ยฝั่งขวาไม่มีเฮียอะไรเลยฝั่งขวาไม่มีเฮียอะไรเลย
ไม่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 
โอ
เจอละเจอ้ละเจอละลิกถึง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 ละลิกลิกลิกถึงละ
ไม่ไม่ไม่เออไม่พี่ไม่พี่แผนที่เก่าไม่พี่แผนที่เก่าแผนที่เก่า
นั่นนั่นแผนที่เก่า
เปิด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 ประตูเปิดประตู
โอเคลาขาดไอ้สัตว์
เปิด
ไหนว่าแผนที่
ไปไป
ประตูเลยเปิดประตู
ไม่พี่
ละไปละกูไม่อยู่ละ
เลย
มากุญแจมาลาพี่จุดเดิม
ลาขาแล้วกู
อ้าว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรีบ
yes
เฮ้ยรีบโคตรตึง
นี่เว้ยลุยกันสองคนก็ไม่เป็นไร ฟอร์ดเอ็กพีเรียแม่งกระตุกเนี่ยกระตุกเคียอะไรไม่รู้กระตุกยีอะไรไม่รู้
กูเอ็กซ์เบียส
ไม่มีระหว่างที่คนรอใช่ไหมเดี๋ยวกู
เฮ้ย เฮ้ยมึงมองมึงมองบนมึงมองบน
ไอ้เหี้ย
โอ้ย
โดดอ่ะ
ไอ้เชี่ยแม่งยืนเป็นเจ้าที่
ไอ้เหี้ยพระเจ้าทรงโปรดไอ้เหี้ย
อืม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 
ไม่ใช่ยืนเป็นเจ้าที่ดิ ลอยเป็นพระเจ้าเลยโอ้โหเอ้ยทำไมตรงนี้มันสว่างกว่าแต่ก่อนวะแต่ก่อนมืดๆมันก็ดีนะนี่
เออเมื่อก่อนมืดมากนะ
เออ
เกมอะไรเนี่ยมันไม่เร้าใจน
ไปโมโมไปไป
เอ้
ะ
ไปมา
ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยแม่งเอ้ยแม่งตรงนี้แม่งสวยขึ้นเลยไม่ใช่เหรอน่ะไอ้
เหี้ย
มัน
ตรงนี้
ใช่
สวย
แม่งสวยขึ้นนะ
เดี๋ยวขอลองปรับกราฟิกดิโอ้โอ้สวยจริงสวย
เอาอีกแล้วมุกเดิมอีกแล้วตรงนี้มุกเดิมอีกแล้วมึงเอ้ย
มุกเดิมมุกเก่า
มุกเดิมมุกเดิม
มุกเดิม
มันไม่รี
ไม่พี่แต่แม่งแบบผีโมเดลใหม่
ไอ้เหี้ย
หึอะไรนะ
ไหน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 ขอดูหน่อยขอดูหน่อย
ผีโมเดลใหม่เหรอ
จากจากผีเลโก้ก็เป็นผีเบนเดอร์ละ
นะขอดูดิ ใช่ไปเลย
นี่ผีเลโก้
ไม่
เจ๊
อืม
เจ๊ยิ้มอย่างนี้เจ๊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 ยิ้มอย่างนี้เจ๊
เหี้ยเจ๊
สวยว่ะเจ๊
ยิ้มอย่างนี้ผมก็ไม่เอานะเจ๊
เฮ้ยเฮ้ย
เจ๊สวย
เหี้ยเจ๊
เฮ้ยเฮ้ย
เกิน
ยิ้ม
แล้วดูยิ้ม
ดูนี่ดูนี่
เหี้ยอย่าต้อนรับอย่างนี้ดิวะ
เฮ้ยไม่เฮ้ยนี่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 ดู
โอ
อะไรเดี๋ยวกู
นี่นี่นี่ดูรูป้นี่ดูรูปภาพที่ส่งไปเว้ย
เหี้ยอะไรเนี่ย
อะไร
มีคนอยู่ด้านนี้นี่หว่า
ไหนวะ
ไอ้เหี้ย
ไหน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 
ไหนแชร์จอหน่อยไหม
อ๋อแล้วทำไมที่นี่
อืม
หาพ่อ
ชาวบ้านวะ
อืมอืม
หาชาวนาหาชาวนาดิหาชาวนาคุยกับชาวนาก่อน
ดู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 เป็นหมู่บ้านขึ้น
ใครใครก็ได้คุยคุย
เรกเรกเรก
อืม
กับไอ้ farmer คนนี้ดิ
เหี้ย
เอ่อเรกเรกเรกนี่มัน
ไอ้เหี้ยแม่ง
Resident Evil แปดปะ
เอ้
ไปบุก
เฮ้ย
ยใครได้กุญแจ
เข้าถ้ำแล้วก็หากระดอมาแล้วหนุ่มๆ
ไปซ้ายซ้ายหนึ่งหนึ่ง
ทางซ้ายทางซ้าย
ไป
ขวาร้ายซ้ายอัปปี
โอ้หนุ่มๆ
เย็ดเคเขาทำไม่สว่างกว่าเดิมไปสิบเท่า
โอ้โห
ไอ้เหี้ยไปทางไหนมันก็อันตรายกันทั้งคู่เว้ย
อ่าเล็กไปขวาละไป
ต้องมองหน้าเปล่าต้องมองหน้าเปล่า
ไม่ไม่พี่มันมันมันแรนดอมขยับใน
ขวาละ
เดี๋ยวพี่นำเองเดี๋ยวพี่นำเองเดี๋ยวพี่นำเองแป๊บนึงนะขอ
บ้านไหมเดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้เหี้ย
เย็น
คิดก่อนขอคิดก่อนขอคิดก่อนอย่าเพิ่งกดดัน
ตกใจ เฮ้ยบุกไปเลยเปล่าบุกไปเลยเปล่า
เอานะสามสองหนึ่งเฮ้
อู้อู้
กู
ยตูจีอูชินโฮชิโอ้
โอ้โอ้
โอ้
โอ้โอ้
โอ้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 
เฮ้ย
โน
โอ้
โน
โอ้เยี่ยเยี่ยเยี่ยเดี๋ยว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 
โน
อืมอืมวิ่ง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 อืมตูด
โน
อืมสู้
สู้สู้
อื ม
สู้
สู้มา
อืม
สู้
ดิสู้มาดิสัตว์
นารุตูดนารุตูดนารุตูด
ก็แม่มึง
นารุตูดเข้าบ้าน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 เฮ้ย โอ้ย เดี๋ยวพี่มองฮะเดี๋ยวพี่ดูให้เดี๋ยวพี่ดูด้วยไอ้เชี่ยนี่หน่อยเดี๋ยวดูไอ้เชี่ยนี่ให้
ร้อง ยังหลงเลย
ไอ้เหี้ยทางข้างหน้าน่าจะอันตรายไอ้พอเปล่า
โอ้ยเหี้ยอะไรกูไปดิ
ไปแล้ว
ไปละ
สองสามละ
สู้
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 ตูด
สู้มา
เฮ้ยเพลงนารูโตะต้องมาแล้วไอ้เหี้ย
แล้ว
โอ้ย
ปาดีโมปาดีโม
ไอ้เหี้ย
ดอก
โม
ไปไป
เปิดประตู
เปิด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 
กูวิ่งเลย
โอ้โอ้
โอ้โห ไอ้เหี้ยแม่งไม่จบกับรูปปั้นอีก
บ้าใส่ทอง
สู้
ไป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 
มามา
อ
เย้
แต่ท้อง
ืมปาดีโมปาดีโมโอเค
นานิโมโอ้โห
กู
มาละ
โอ้โหเหี้ย
เจ้า
มาดีโมนาดูเต
กูเสียว กูเสียวตูดเลย
อ่ะลงล่างอีกเหรอ
เอ อ
เหี้ย ก็เสียวตูดอะ
มัน โอเคประตูอยู่ทางซ้ายเหมือนเดิมนั่นแหละไม่ได้ย้ายมาอยู่ตรงนี้
อ่ะกูไปกูไปทางกูไปกับกูก็ได้ปะ
กูไปด้วย
ประตูอันนี้ประตูโรงแรมน่าจะใช่
อ๋ออันนี้ประตู
โอ้
โอ้ใช่
อ้าว
เอ้ย
อ้าวไม่จำเป็นต้องใช้กุญแจแล้ว
เหี้ย
ชิบหาย
ไอ้
เหี้ย
แล้วโอ้โห
เชี่ยลง
มามาเดี๋ยวพี่นำเองเดี๋ยวพี่นำเองเหมือนเดิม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 เดี๋ยวพี่นำเองเดี๋ยวพี่นำเอง
เฮีย
เหี้ยเดี๋ยวชาย
ได้ได้
เอ้ย
นิ่ง
ได้ได้ได้
มันก็แค่ผีเอง
จำได้ว่าตรงนี้มี jump scare
กลัวไม่กลัวผีอ่ะ
ว่าเหี้ยพอมครับ
โอ้ยเหี้ยแม่ง
อะไรมึงกลัวเฮียอะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ยคอมกูแหลกเลยสัตว์เมื่อกี้ไอ้เหี้ย jump scare เหี้ยอะไรเนี่ยคอมกูแหลกเลยอะไรอะไรเนี่ยโกโกวาเหรอ
อะไร
ไอ้เหี้ยดูดูบรรยากาศขึ้นลิฟต์เป็นเสียงแบบ
มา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 โอ
เออ
อ่าฟิล
เค
มาคุณฟิววิ่งเข้าลิฟต์เลยคุณฟิ
ฟิลไอ้ฟิลเดี๋ยวขึ้นลิฟต์ฟิล
ไอ้เหี้ยนักกล้ามสมอง
ววิ่งเข้าลิฟต์
ไอ้ฟิวอะ
ไหล
แต่ข้าว
มาเดี๋ยวพี่นำเองเหมือนเดิมเหมือนเดิม
มา ไปเลยสมาชิก
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
แต่ว่าตรงนี้น่าจะเป็นจุดเดิมแหละ
หัวโต
เดี๋ยวไอไอตรงไอตรงเนี้ยใครนำอ่ะมันรอดแต่ไอคนตาม
จุดเดิมปะ จำได้ว่ามันมีแผนที่นะแล้วมันแผนที่ไปไหนวะ
ไม่พี่
ไอพี่ไอพี่ตรงนี้ไม่มีพี่ไอตรงนี้มัน
ผีมันอยู่ทางขวาพี่
จำได้ว่าเป็นตัวไอตัวนักดนตรีที่โพสต์วะ
นักดนตรีทีโพส
ทำไมไม่เจอ
เฮ้ยมันอาจจะแบบมัน
มันแปลกๆอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวพี่นำเองเดี๋ยวพี่นำเองเก็บเก็บแรงวิ่งนี่เก็บแรงวิ่งดิ
อาจจะแบบทีโพสต์อยู่ข้างบนหัวเราก็ได้
มา
อ๋อ
โอ้
ละมาละมาละ
เอ้ยเย็ดแหมมเย็ดแหมมเย็ดแหมม
โรงแรม
ถอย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 
แต่ถ้าอีเชี่ยนะมันรู้ว่า
เฮ้ยเล็ก
เก็บ
เรา
เล็กมือทำลายสมการมึงกูไปแล้วกูวิ่งด้วยความเร็วแต่เนี้ย
แรงวิ่งก่อนไหม อืมไปแล้วไปแล้ว
นิ่ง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 มายังวะ นิ่ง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 
อุ้ย
อ้อม
นิ่งนิ่ง
โอ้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 
อ้อมอ้อมอ้อม
ไอ้เหี้ยหนำซ้ำมึงไม่พอมึงมึงดูมึงดูตัวละครแม่งทีโพสแล้วแม่ง
โอ้ เย้ย
ไป
กีตาร์แบบแบบอากาศอะแล้วมันมาตีหัวกูอะ
เฮล
เฮียเอ้ย
เฮ้ยมันอยู่ด้านซ้ายมันอยู่ด้านซ้ายมันอยู่ด้านซ้าย
วิ่ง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 
ไม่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 พี่ไอพี่ไอพี่ไอไอ
วิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเลย ตอนนี้วิ่งยาวเลย
ว่าว่าว่า
ไอไม่ไม่คือบอก
มันมาแล้วมันมาแล้วพี่ไอ
ไม่ไม่ไม่คือบอกให้เอาวิธีการผ่านตอนนี้คือต้องต้องเดินตรงขอบขอบไปแล้วแบบแล้วก็อ้อมอ้อมอ้อมซ้ายหรือขวามันนี่แหละเออ
อะไรนะไอไอไอผีวี
โอเค
อ้อม
เฮ้ยเชี่ยไหนคุย
ไอไอ
เหี้ยคือลิฟต์ไลท์สัตว์
ภูมิภูมิตัวเลย ภูมิผีเลยภูมิ
เพลงไอ้เหี้ย
อะ
โอ้โหเหี้ย
กีตาร์
พี่มึงดูแบบ
แดกข้าวมึง
ผีละผีละ
เข้ากับ
เอาไอ้ไหน
อุ้ย
บรรยากาศมาก
ใช่
เอาไอ้ไหนไม่รอดว่ะไอ้ไหนไม่ได้ไปต่อขว
อุ้ย
ตรงซ้ายตรงขวายาว
าขวา ซ้าย มียาวแล้วก็ซ้ายหักมุม
แล้วก็ ซ้ายซ้ายตรงขวา
ว้าย
ขวา
กูนำเองกูนำเองซ้าย
ไอ้กูไอ้กูไอ้
เสีย
ซ้ายหรือขวา
มามามาไปขวาไปขวาไปขวา
ขวาขวาเหรอขวาเหรอ
ซ้าย
เฮ้ยใส่
ซ้าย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 ดีกว่า
เอาเอาไงกัน
ซ้าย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 
เชื่อซ้ายดีกว่าเราเชื่อซ้ายเราดีกว่า
เราเจอซ้ายเนาะ
แล้วก็ขวา
โอ้โหไอ้ภูมิ
กูซ้าย
เป็นไงบ้างของภูมิ
ไปขวาแล้วกูไอ้ไอ้ภูมิไปขวาแล้วกูไปซ้ายมามาคุณฟิลมากับผมมา
กูซ้าย มามามา
ไป
ชิบหายก็ชิบหายด้วยกันนะวายจิ๊บ
สมาชิก คนได้ยินเสียงจี๊ด
โอ้ยตกใจเลยสัตว์เอ้
โอ้ยใครมันวิ่งเข้าหาผีไว้สัตว์สภาพไอ้เชี่ยมันจับสแกนทะลุ
ย
เฮ้ยซ้ายหรือขวา
จอมา
เฮ้ยไปไหนวะไปทางนี้แล้วกัน
อ้าว อยู่ขวาแล้วผมอยู่ซ้าย
นี่อันนี้อันนี้ ตรงตรงตรง
อ่าเราคุณฟิล
ตรง
ตรง
เราจะเราจะไปพร้อมๆกันนะคุณฟิลนะเราจะไปพร้อมๆกัน
นะตรงนะ
ได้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 กูจะวิ่งหนีก่อน
นะ
แล้วก็ซ้ายแล้วก็ซ้าย
มึงเลย
ใช่
เสียเสียเสียมุมนี้อ่ะคุณฟิล
เออกูเสี่ยวว่ะ
เอ้ยทำไมกูได้ยินเสียงเลยวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 
โอ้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 
เย้ย
speed one speed one speed one
กลับไปกลับไป กลับไป
อืม
อ้า
เออเออแล้วแล้วมี
อ้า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 โอ้เย็ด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 โอ้
แล้วมีคนเดียวใช่ไหมที่ยืนโง่ๆอยู่อย่างเงี้ย
เสียงโหยหวน
เย็ดโอ้เย็ดโอ้เย็ด
นั่นไงกูบอกแล้วมันหักซ้ายหมา
ไอ้เหี้ยสองตัวแม่มึง
อุ้ยอุ้ยอุ้ยผีมาแล้วผีมาผีมา
แม่มึง
อะไรวะเกิดอะไรขึ้น
เรียบร้อย
ผีมา
อะไร
ผีมาผี
อุ้ยหวา
อ้าวกูชนะไอ้โง
ฮะ เฮ้ยเฮ้ยเชี่ยโอ้ย
่
โอ้ย
ไอ้โง
ไอ้เชี่ยนายแม่งไอ้เชี่ยนายเดอะแบก
่
ไอ้เหี้ยแม่งกูตกใจเลยไอ้เหี้ย
โอ้ยด่าน
โอ้โห
มาจบบุ๊กจบบุ๊กหนึ่งแล้วมั้งนี่
ไอ้เหี้ยกูวิ่งมาอย่างโง่ๆกูหันซ้ายกูเจอตัวแมงมุมอยู่ใต้หลังคาแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งแม่งเป็นตัวตัวเดิมไอ้เหี้ยมันไล่ตามกู
เหี้ยเอ้ย
เรื่องสเตย์ไม่น่ากูหมดแล้ว ไอ้เหี้ยกูเห็นทางอะไรแบบ
จบแล้ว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 ไม่มีแล้วละ
สู้
มาพี่มาพี่ไอไอตอนสองต่อตอนสองต่อ
ไอ้เหี้ยเอ้ย ไปไปตอนสองตอนสอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเชี่ยเลยเนี่ย
ว่า
เอามาเดี๋ยวเดี๋ยวหาเซิร์ฟให้
เดี๋ยวอย่าเพิ่งกดนะอย่าเพิ่งกดเลยนะเดี๋ยวเดี๋ยวให้ลิกกดดีกว่า อันนี้เออ
ไอ้เหี้ยกู
เฮ้ยอะไรวะ
ไป next chapter ปุ่มแดงปุ่มแดงเลย
ปุ่มแดงปุ่มแดงปุ่มแดง
ปุ่มแดงปุ่มแดงปุ่มแดง
เนี่ย ไม่เอ้ยกูแม่งเศร้าอ่ะไอ้เหี้ยโดนผีไล่สองตัว
มามาเอ้ยมามากดกดให้ครบกดให้ครบ
โอเคเดี๋ยวผมกินข้าวก่อน
ยี่ดูมึง
โอเค
ตอนนี้แดกข้าวแป๊บ
คุยเถอะกระเป๋าแต
ไอ้เหี้ยอือฮึ
่
เฮ้ยเดี๋ยวระหว่างนี้รอเอ้ย
โอ้ไม่มียากาซ่ามาหานี่เออ
เอ้ยเอ้ย แป๊บนึง
กูบอกเลย
แบกแบกแบก
กูบอกก่อนเลยนะ